เป็นเกมนะฮะ
ได้รางวัลปะเนี่ย
โอ้ยสีแดง
แดงครับผมแดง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 
ไม่ได้หรอ
แดง
เอาเรื่อง
เราเหี้ย กติกากติกา เล่นเกมหน่อย
เกมครับเกม
กติกาง่ายๆ สีแดงแดกสีดำบังคับซื้อหวยเพิ่มสีเขียวเนี่ยรางวัลใหญ่ เห็นไหมอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
ได้ของขวัญได้ของขวัญ
เฮ้ยได้รางวัล ได้รางวัลได้รางวัล โอเค
ถ้าถ้าไม่ใช่รุ่น ใช้ใช้เงินแก้ปัญหา
แม่งเสิร์ฟไปหมดแล้วหนึ่ง พอแล้วนะหมดแล้วนะ
สิบให้สิบคะแน
โอ้
น สีดำบังคับซื้อบังคับซื้อ
ซื้อเลยได้ไหมซื้อเลยได้เหรอเอากี่ใบดีคะ
ไปเดียวครับไปเดียวครับไปเดียว เล่นเกมกันก่อนเล่นเกมกันก่อน
ได้ได้
เราชอบการพนัน
สองร้อยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมก่อน
เฮ้ยไม่เอาให้ชายกิน
แล้วเดี๋ยวให้ชายแดกไง
ไม่ใช่
อ่า
เล่นก่อนเล่นก่อนยังไม่เอายังไม่รับเงินยังไม่รับเงินทายก่อนทอยก่อน ทอยก่อนทอยก่อน อ่าแดงแดงโอเค
แดงแดง
เอาแดงให้ชายเอา
เลือกให้มันหน่อยใบหนึ่ง
อ่า
น้ำส้มนะน้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้ม
อ่าน้ำส้ม ขิงแม่งไม่ใช่เลย น้ำส้มอ่ะอ๋อมันมีหลายแบบเหรอเหล้า
ใช่
เน่
เจนซี่เจนซี่
นิ่มๆเนี่ยเดี๋ยวสิอ๋อ
สมัยสมัยก่อนนะสสมัยก่อนนะพ่อพ่อเอ้าไม่ต้องจ่ายเหรอ
ไม่ต้องจ่ายตังค์
พ่อพ่อกินหมดนี่เลยแล้วไปวิ่งไปวิ่ง
จ่ายตังค์อย่างเดียว
เฮ้ยวิ่งต่อ
มาบานบานบาน
พ่อกินหมดนี่เลยแล้วไปวิ่งไปวิ่ง
ดีว่ะพี่ ฮะ
อะไรนะ
เออเล่นเกมอะไรกันครับเนี่ยเล่นเกมโอ้โหจิดามันเล่นเกมอะไรด้วย
มีน้ำเปล่าด้วยเหรอ เฮ้ยเล่นตรงนี้เลยเหรอ
เปล่าเลยแป๊บซี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ Russian Russian
ไม่ ไม่เลือกน้ำเปล่ากูเลือกเจ๊กเกอร์ กูเด็กเจ๊กเกอร์
เออ
แล้วกูเด็กเจ๊กเกอร์กูรู้เหรอเจ๊กเกอร์น้ำยาแก้ไอ
ไป <laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยโยนลงเลยเหรอโยนลงไปเลยโยนลงไปเลยโยนลงไปเลยโยนไปเลย
อ๋อ
แดงสีแดงกินนะสีดำซื้อหวย
และสีเขียวอ่ะอ่ามาและสีเขียวอ่ะเขียวได้รางวัลเนี่ยได้รางวัลแล้ว
สีดำซื้อเลยสามใบ
เลอลูกเลือกมาสามใบให้
เลือกไม่ได้
ไม่ใช่ให้เลอเลือก
ก็ไม่ให้เลือกไง
เฮ้ยคือคนมันไม่มีคนกินเบียร์หรือว่าไม่มีคนกินเหล้า
มันไม่ฉีกหรอก มันมีคนกินเบียร์
เปลี่ยนไป อ่ะช่วงนี้ให้เด็กๆเล่นเกมกันหน่อยนะครับ
ไปกันไปยังไงไปยังไงไปยังไง